King War Art วันนี้เราก็จะมา แนะนำ app คุยกับเพื่อน อันนี้เรามีแชทคุยกับเพื่อนเราอยู่ เพื่อนเขาเราชื่อแก้มเซฮายแล้วก็แคน แล้วก็แบงค์ แล้วก็มิกกี้ แล้วก็นิว แล้วก็สิงห์ด้วย แล้วเราก็จะเข้าไปในแอปเลย นี่ ตามลูกศร M บอก นี่ แอปนี้จะคุยกับเพื่อนเล่นได้ โดยโดยสมัคร โดยไม่ต้องใช้บัญชี มันจะเข้าไปในแอป แล้วก็จะมีตารางคุยกับเพื่อนด้านล่างด้วย อ้อมาละ นี่มันจะสามารถเล่นเกมกับเพื่อนได้ด้วยนะทุกคน ก็คือเกม Roblox เกม Free Fire อะไรพวกนี้ แลก Robux ฟรี ว้าว หรือว่าใครทักมา ห้องร้องเพลงอย่าเพิ่งไป ยังไม่ไป ก็จะมีห้องจับคู่ด้วยนะทุกคน จับคู่เร็วด้วย นี่ จับคู่แบบเร็ว จับคู่คุยกัน โอ้ โทรศัพท์ค้างมากเลย โทรศัพท์จีนนี่ ไร เรามาจับคู่คุยกับเพื่อนก่อนนะ จับคู่ เฟซเอากันเฟซ ถ้าไม่มีใครก็สมัครด้วย Google ก็ได้นะ Google เขาก็จะสมัครให้ด้วย That people of people ลาลาลาเราอีกสักพักหนึ่ง นี่ชื่อเฟซแล้วก็ตรงนี้ แต่ถ้าใครสมัครด้วย Google มันก็จะมีขึ้นให้แบบนี้ แต่ไม่มีตรงนี้ โอเค ดำเนินการ โอเค คุยกับเพื่อนได้แล้ว ถ้าไม่มีใครก็สมัครด้วย TikTok ได้นะ ถ้าใครเข้ามาในนี้ก็สามารถเล่นเล่น Roblox และแลก Robux ฟรีได้ด้วย เดี๋ยวไปหา กลุ่ม อ้าว หรือโฆษณากันเนี่ยเนี่ย โอเค บันทึก โอเค จับคู่ แล้วก็สามารถจับคู่เล่นเล่นกับเพื่อนคนไหนก็ได้ อย่างเช่น Minecraft แล้วก็ Free Fire อะไรอ่ะ ของเราเล่น Roblox อยู่นะ แต่จำชื่อไม่ได้อะ งั้นเราไม่เลือกได้ไหมอะ Minecraft แล้วกัน อ่า แล้วก็ คุยกันห้าคนแล้วกัน มีใครคุยด้วยกันบ้างไหมอ่ะ เราจะมาดูอ่ะ อ๋อ เซฮาย เซฮายทักมา พวกเราก็สามารถกดเข้าไปในนี้ได้ด้วย แล้วก็อีเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เรานั่งต่อไม่ได้ทีนี้ ถ้าเรานั่งต่อไม่ได้เราก็ออกไปทันที ว้าวแมงเมา แมงเม่า บินไปบินมาบินไปบินมา ตอนนี้ตัวอะไรอ่ะทุกคน วันนี้ เอ้ยทำไมออกช้าจังเลย อ่า Say hi อ๋อ ดีจัง ว้าว เพื่อนนิสัยดีจังเลย ใครกำลังอัปโหลดคลิปมา ไม่ได้ค่ะเพราะว่า โทรศัพท์ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคน บ๊ายบาย สตางค์อย่าลืมมาคุยกับเราในแอปนี้ด้วยนะ ใส่ชื่อมาด้วยนะในคอมเมนต์